เย้ กลับมาอีกครั้งนะคะกับรายการ เค พีเอ็น
เค พี เอ็น Live
Live สดแสบซีดติดขอบจอ
สดแสบซี ดติดขอบจอ
จะบอกว่าเมื่อกี้สีน้ำเงินน้อง
โอเค ผมได้โชว์ศักยภาพของทีมสีน้ำเงินไปเรียบร้อยแล้ว
พี่พูดเลยว่าเบเบพื้นพื้นฟอมากเพราะตอนนี้ค่ะอาหารมังสวิรัติที่เลี้ยงเด็กของเจมาตอนนี้เด็กของเราเขาเรียกว่า
จริงเหรอ ครับผม อิ่มแล้ว
เออกล้ามฟูรูฟิตแล้วจริงๆพร้อมที่จะมาโชว์ศักยภาพเสียงร้องฮูฮากับเราแบบเต็มๆแน่นๆ
โอเค โอเคครับ
วันนี้เจ๊หมิวถาปณีคุณกิตติค่ะ
ว่าไงครับ
ค่ะขอเรียกเชิญเรียนเชิญเลยนะคะให้น้องโอ๊ตธนปกรณ์ของเรามาโชว์พลังเสียงเลยค่ะ
ทุกนาที ที่ฉันต้องเป็นคนแพ้คนอ่อนแอ เพราะโดนเธอทิ้งไป หัวใจที่เจ็บช้ำจนแทบอยู่ไม่ไหว ได้แต่ปล่อยเวลาผ่านไปจนมันดีขึ้นมา แต่วันนี้ ที่ฉันเริ่มจะยืนไหวกลับได้เห็นตัวเธอและน้ำตาเสียงที่เธอบอกฉันกี่เหตุผลที่พูดมาเพื่อทวงคืนวันเวลาดีๆให้หวนคืนรู้ฉันรู้ว่าเธอรักกันไม่ต้องย้ำซ้ำๆก็เข้าใจ รักและขอให้กลับมาเริ่มต้นใหม่จะมาเอาอะไรกับใจที่ปวดร้าวในตอนนี้แผลที่มันปิดแล้วจะไปเปิดซ้ำจะให้ช้ำอีกครั้งเพื่ออะไร น้ำตาจากตัวฉันครั้งเดียวพอจะเสียใจ เธอรักกันจริงฉันขอเธอได้ไหม อย่ากลับมาอีกเลย จะผิดไหม ถ้าฉันต้องทนใจแข็งยอมปล่อยรักที่มันสายเกินไปเมื่อวันที่ฉันรักเธอไม่เคยจะสนใจแล้วจะมาทวงอะไรอะไรให้เหมือนเดิม No รู้ฉันรู้ว่าเธอรักกันไม่ต้องย้ำซ้ำๆก็เข้าใจ รักและขอให้กลับมาเริ่มต้นใหม่จะมาเอาอะไรกับใจที่ปวดร้าวในตอนนี้ แผล ที่มันปิดแล้วจะไปเปิดซ้ำจะให้ฉันอีกครั้งเพื่ออะไร น้ำตาจากตัวฉันครั้งเดียวพอจะเสียใจ เธอรักกันจริงฉันขอเธอได้ไหม อย่ากลับมาอีกเลยน้ำตาจากตัวฉันครั้งเดียวพอจะเสียใจ เธอรักกันจริงฉันขอเธอได้ไหม รักกันจริง อย่ากลับมาอีกเลย
สุดยอดจริงๆครับ
พี่พูดแล้วมัน
ขอบคุณครับ
เฮ้ยสุดยอดมาก
ขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่อึ้งทั้งเสียวเลยอ่ะเฮ้ยจริงๆมันสดแสบซีนมากน้องออส
อึ้ง
ครับคุ้มคุ้มคุ้มกันที่แบบมังสวิรัติมา
และนี่ก็ คุ้มมากที่เจ๊ปูปูทางน้องด้วยอาหาร
จะไปนี่แหละครับจะไปนี่
ครับ
มังสวิรัตินะจริงๆและนี่ก็คือน้องโอ๊ตนะคะธนปกรณ์
อ่า
ผมรักกันเองครับ
ปลักกลิน
สวัสดีครับผมเจเจ
โอ้มาแล้วกันเลยนั่นเองใช่นามสกุลอ่านยากแน่นอนเดี๋ยวพี่ต้องได้ใช้แน่นอนอ่าจริงๆนะน้องเขาเป็นตัวแทนจากฝั่งเสียงร้องนะคะเมื่อ KPN ครั้งที่
ครับ แอ ต้องครับ
สิบสอง ที่ผ่านมานั่นเอง
ใช่แล้ว
ใช่แล้วครับ
สุดยอดจริงๆน้อง
ครับ
อ่าฮะ
ขอบคุณครับ
เออ
ให้โอ๊ตฝากผลงานหน่อยครับผม
โอเคครับ
อืม
อ่าฮะ
ก็ ผมโอ๊ต KPN นะครับก็ตอนนี้ก็มีผลงานออกมาแล้วหนึ่งซิงเกิลนะครับเป็นเพลงที่ออกมาร้องกันสามคนนะฮะชื่อเพลงว่ารักแท้แพ้มือที่สาม
ค่ะ อืม เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อือหือนี่ไงชื่อ
ไป featuring กับน้อง
อ่าถูกต้องครับก็มีน้องจีด้วยที่
น้องกู๊ดใช่ไหม
ใช่แล้ว
ประกวดประกวดรุ่นเดียวกันอะไรครับแล้วก็มีพี่อาร์ตอีกคน
อ่าฮะ อ๋อ
ใช่แล้วก็แล้วก็เหมือนเหมือนกับว่าตอนนั้นที่ทำออกมา
เออ
ออกมาเป็นซีรีส์ก็
เป็น
เออเออ
คือมีมีกู๊ดร่วมอยู่
ซีรีส์
เออ
ใช่
ในนี้
ใช่
กูเป็นพระเอก
ด้วยต่อกันสามเพลงอย่างนี้
ใช่ อ
อ่าฮะ
ใช่
ค
ื
ก็เป็นดรา
ม
รับผม
ม่าเศร้าน้ำตาตกกันไป
จริงๆไอ้อย่างนี้ถามหน่อยว่าในฐานะเป็นตัวแทนจากทีมสีแดง
โอเค
ครับผม
คิดยังไงแบบว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเสียงเราต้องมามาก่อนอยู่แล้วถูกปะ
ครับ
มันดีไงกับการที่แบบว่าสู้ชนะลีลาการเต้น performance ได้
อืม
โอ้โหแน่นอนครับนี่คือ
น้องว่าไง
ผมว่า เค พี เอ็น Award คือเวทีประกวดร้องเพลงนะครับไม่ใช่เวทีประกวดรูปลักษณ์แล้วก็หน้าตา
อืม อ่าฮะ เอาสิ
โอ้โหเจ็บมันแรง
พูดว่ายังไงจ๊ะ
อะไร ไปเชิญเชิญกูดเข้ามาเลยดีกว่าครับ
เออเออตัวเข้ามาหน่อยดีกว่า
ยอดเลยครับเข้ามาเลยแล้วกันมา
มามามา
เรามาโต้แย้งกันเลยดีกว่าอ่า
อ่ะแล้วไงน้องว่าไงน้องคิดว่ามันดีกว่าเสียงแบบดีกว่า performance ยังไงเออ
เป็นไงครับ
สามปีที่ผ่านมาครับ สีน้ำเงินเราได้แชมป์ครับผม
ชนะตลอดใช่ไหมครับ
เออ
เท่านั้นแหละ
แล้ว
นะ
ตี
แล้ว so what
โอ้ ก so what
คุณก็ไม่ได้ถือถ้วยไงครับถ้วยพระราชทานทีมคุณก็ไม่ได้ไงครับ
เออ
เออ
แหมหมั่นเขี้ยวจริง
เฮ้ย
ครับ
อย่าต่อยกันค่ะพี่ตัว
เดี๋ยวคอยดูปีนี้แล้วกันคอยดูปีนี้แล้วกัน
อ่ะคอยดูคอยดูคอยดู
เออคอยดูปีนี้ละกันอ่ะให้สองคนนี้ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่า
โอเค ฝากหน่อยใช่ครับผม
ครับ
ครับก็ของกูนะครับก็สองซิงเกิลครับบทพิสูจน์รักแท้แล้วก็นิยายเรื่องนี้ไม่มีนางเอกนะครับแล้วก็ตอนนี้มีผลงานละครแล้วก็ภาพยนตร์นะครับ
เออ
ไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำครับแล้วก็ละครรักสุดฤทธิ์กับละครเรื่องบ่วงมารครับผม
อ่าโห
โอเค
ผลงานยาวขนาดนี้น้องน้องออนไม่ต้องพูดแล้วแหละ
ครับ
เอาว่ามาแต่ว่ามา
เอาโอ๊ตโอ๊ตฝากของ
ออสออส
พรุ่งนี้ดีกว่าที่เราจะมีการแถลงข่าว
อ่ะฮะ
อ่า
อ๋อ
เออนิดนึง
อ่าโอเคสิบ
ใช่ครับ
นิดนึง
คนสุดท้ายของ เค พี Award ครั้งที่ยี่สิบสามครับ
ครับผม ครับสำหรับพรุ่งนี้นะฮะเราก็จะมีการแถลงข่าวที่
ค่ะ
Central World เนอะ
ครับ
ครับใช่
อ่า
อืม
แล้ว
จะเป็นการเปิดตัว สิบ คนสุดท้ายของ เคพี
ค่ะ
เอ็น Award
ค่ะ
ครั้งที่ยี่สิบสามครับ
ครั้งที่ยี่สิบสามนะฮะก็ก็แน่นอนครับปีนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมที่เป็น
อืม
Battle Series นะฮะก็คือแบ่งเป็นทีมสีน้ำเงินแล้วก็ทีมสีแดงนะครับก็คือ
อ๋ อ ค่ะ
ครับผม
หน้าตาแล้วก็พลังเสียงว่าง่ายๆนะ
โอเค
โอ้ยพี่ก็ให้น้องหน้าตาเหมือนกันดีจ้ากินอาหารมังสวิรัติเยอะๆจะหน้าตาดี
ครับ อ๋อขอบคุณครับ ใช่
เออได้ได้จ้า
แต่ว่าใครบอกว่าสีแดงหน้าตาไม่ดี
เฮ้ยจริงๆอันนี้พี่ confirm ว่าไม่จริง
ใช่
ใช่แล้วนะ
เพชร ไม่คุณดีแล้วแต่เราดีกว่าไง
อ่ะ
ถูก
เออ
เฮ้ยโอ๊ต
ไม่ถูกตอนนี้เป็นการต่อกรกันอยู่
อ่ะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้หนุ่มๆเขาไปพักกันบ้างดีกว่าเพราะว่าจะบอกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้พี่พี่หน่อยแน่แล้วก็พี่แอมจะไปร่วมงานนี้ด้วย
ครับ
โอ้
ครับ
ครับผม
เออคิดว่าคงได้เจอกันอย่างแน่นอน
ครับก็
โอเค
นะส่วน
สามารถไปเจอครับที่ณลานเอเทียมครับฝั่ง
อืมอืม
อ่า
ค่ะ
เซนนะ
ใช่
ใช่
ครับก็
ตั้งแต่
ครับผม
เวลาเริ่มบ่ายสอง
เวลาเนอะ
ไปสอง
ค่าไปสอง
ครึ่งเนาะ
ไปสอง
ทุ่ม
ไม่ต้องแย่งกัน
ใช่ครับ
ได้พูดเหมือนกันโอเค
พูดเหมือนกันนะโอเค
ครับผม
เอาว่าแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยพิเศษกว่าวันนี้อีกเพราะว่าจะมีเขาเรียกว่าสิบคนสุดท้ายของ
เพราะว่า
อืม
เค พี เอ็น ครั้งที่ ยี่สิบสาม เนี่ยมาเจอกันที่นี่เลยใน KPN Live ของเรา
ครั้งแรก
ครับผม
ครั้งแรกเลยสดๆที่นี่ที่
ครั้งแรกเลย
ซึ่งขอบอกฝากแฟนๆช่องป๊อปไว้ว่าทั้งสองทีมเนี่ยแซ่บมากแต่
เดียว อือฮึ ค่ะ
สุดยอดจริง
สีน้ำเงินน่ะแซ่บที่สุด
แซ่บกว่าอ่าโอเค
ใช่
ๆจะมาเกทับกันอย่างนี้ไม่ได้
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
เท่านั้นเอง
นะ
ไม่ได้ไม่ได้เราอยู่ที่เดียวกันเราจะไม่เกทับกันแรงขนาด
เท่านั้น
ใช่
นั้น โอเคก็เจอกันได้นะคะในวันพรุ่งนี้กับสิบชีวิตที่จะมาใน
ครับ
KPN Live ของเราอย่างแน่นอนส่วนวันนี้ก็ทั้งหมิวนะคะแล้วก็น้องเพชรเนี่ยก็ต้องลาไปก่อนละกัน
ครับผม
ครับขอฝากรายการพรุ่งนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เค พี เอ็น Live นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผมก็ติดตามกับพวกเราได้แล้วก็เด็กผู้เข้าประกวดปีนี้สิบคนนะครับโอเค
ใช่แล้วก็อย่าลืมนะใครที่อยากจะ chit chat กับเราก็ เค พี เอ็น นะคะตามที่ข้อความส่งมาที่ สี่ แปด ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า รวมไปถึง Facebook และ Twitter Pop Live ที วี และ Follow Instagram เราด้วย pop underscore ที วี ค่ะ
ครับผม
โอเควันนี้ไปกันแล้วกับรายการ
เค พีเอ็น Live
เคพี เอ็น Live สด
สด
แซ่บ
แสบซี
ซี๊ด
ดติดขอบจอ
ติดขอบจอวันนี้ไปกันแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ